สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็นะครับ มารีวิวนะครับเป็นตัวเครื่องคลาส D นะครับรุ่น เทอร์โบ 5000 นะครับตัวนี้ก็นะครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะฮะทำการ test นะครับทำการนะครับ เช็คนะครับจุดต่างๆนะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็นะฮะ test วัตต์ test อะไรนะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับนะฮะ น้ำหนักนะครับกำลังนะฮะกำลังดีนะครับ แต่ให้ นะครับ กำลังวัตต์นะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยนะครับ ยังพอตัวเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็สเปคนะครับขับ 18 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับไว้ 4 นิ้วเนี่ยนะครับ ข้างละ 3-4 ดอกเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าจุกตับนะฮะจุกตับเลยนะครับ อย่างใครที่นะครับออกงานทั่วไปนะครับ ออกงานทั่วไปงานเครื่องไฟนะครับ หรือจะรับงานนะครับที่ นะครับ ที่ใช้นะครับดอกลำโพงสักนะฮะ ข้างละ 3-4 ดอกเนี่ยนะครับนะฮะตัวเนี้ยนะครับ ถือว่า นะครับกำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยนะฮะไม่กินไฟมากนะครับ ไม่กินไฟมากบอกเลยนะครับ นะฮะเพราะว่า คือถ้าเรารับงานที่ งานตามบ้านอย่างเงี้ยนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเรานะครับเอาแอมบิดนะครับ เราต้องการวัตถุสูงไปเนี่ยนะครับ เวลาอัดเบสอัดกระแทกเนี่ยนะครับ ไฟตกนะฮะ อัดไม่ออกนะฮะแต่ถ้าเอาเป็นตัวคลาส D เทอร์โบ 5000 ตัวนี้นะครับ ข้างละ 3-4 ดอกเนี่ยนะครับ อัดนี่ยังมันเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็คือ นะเป็นคลาส D รุ่นหม้อแปลงนะครับ capa ก็ 16 ลูกเลยนะครับ นะฮะเอ็นเป็นแผงเบอเริ่มเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็เป็นตัว คลาส D ตัว 5,000 Turbo Protection นะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งชุดป้องกันลำโพง แล้วก็จะมีชุด Protect ป้องกันลำโพงช็อตนะครับ เวลาเกิดการช็อตของ สายลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ แล้วก็ต่ออัตโนมัติโดยไม่ต้องไปปิดรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ น้ำเสียงนะครับ เบสนี่หลังคาสั่นฝาตุ้มสะเทือนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องใครที่ชอบเบสแบบแน่นๆจุกๆสถานสถานนะครับ นะฮะ คือ อย่างลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งและแนวรถแห่พวกอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหสะใจมากนะครับ กลางแหลมนะครับ กลางพลิ้วนะครับ นะฮะกลางนี่ชัดโป่งนะครับคำโตนะครับ เสียงนี่เสียงกลางนี่คือเสียงกลางหนาชัดนะครับคำโตเนี่ยเวลา เราเปิดออกไปเนี่ยนะครับ มันจะฟังรู้เรื่องว่ามันเป็นเพลงอะไรนะครับ ลูกเคาะลูกโขกเนี่ยนะมาดีเลยนะครับ แหลมก็ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้นะครับนะพลิ้วดีนะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่จะเอาไปเล่น2ทางก็ได้ ข้างซ้ายนะครับขับเบสนะครับ4ดอกนะฮะ ข้างขวาขับกลางแหลม4ดอกนะครับสบายสบายเลยนะฮะ ตัวเดียวนะฮะสามารถรับงานได้หรือนะครับจะทำเป็นตัวนี้ขับเบสอย่างเดียวก็ได้ขับกลางอย่างเดียวก็ได้นะครับสบายสบายตัวนี้เป็น parallel นะครับเป็น balance parallel นะครับ ก็นะฮะตอนแรกก็จะทำ bridge นะครับแต่เผอิญว่าพอเราลองทำแล้วนะครับ มันเล่น8ดอกนะสมมุติลูกค้าจะไปเล่น8ดอกนะพอปิดเหลือ4ดอกเนี่ยมันก็นะครับ มันดูเหมือน เดี๋ยวทำรุ่นใหญ่กว่านี้ดีกว่ามันจะจุกตับกว่านี้นะครับเพราะว่าลอง test แล้วลองอะไรแล้ว test วัตต์แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ bridge นี่มันกินกระแสสูงมากนะครับดังนั้นนะพอกินกระแสสูงเนี่ยนะครับเวลาเราอัดออกไปเนี่ยนะครับ แท่นตัวเล็กนะครับก็เลยว่า มันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับก็เลยว่าถ้าเราทำแบบนี้เราทำเป็น parallel ดีกว่านะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปเป็น bridge เนี่ยนะครับทำเป็น bridge ตัว bridge 6,000 bridge 8,000 bridge 10,000อย่างเงี้ยนะครับมันจะสะใจกว่าส่วนตัวเนี้ยนะฮะเราทำตัวเล็กๆ แต่ให้กำลังวัตต์ที่สูงเราไปใช้ พวกเนี้ยนะครับมันจะไม่กินไฟมากนะครับ นะก็ประมาณนี้นะฮะแต่ class D ตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ามัน bridge ได้นะฮะมัน bridge ได้นะฮะใครที่ซื้อโมดูลไปอ่ะแล้วไปทำ bridge อ่ะก็คือ bridge ที่ balance เนี่ยนะครับโอ้โหมาอีกหลายเท่าตัวนะครับแต่ตัวนี้เป็น parallel นะครับนะตัวนี้เป็น parallel แทน ก็อย่างเครื่องรุ่นนี้ก็ full option ครบเลยทั้ง soft start นะครับเวลาปิดนี่เวลาเปิดปิดนี่โอเคเลยนุ่มนวลนะครับนะฮะ นะมีทั้ง Super Protect นะครับนะมีชุดป้องกันลำโพงอุปกรณ์อย่างดีทุกอย่างนะครับแถบหลังเป็น สปริงกดอย่างดีนะครับ Speakon ก็เป็นยี่ห้อลิสอย่างดีนะครับ แล้วก็ XLR ก็ลิตนะครับยี่ห้อลิตอย่างดีพัดลมนี่นะครับซูนอนอย่างดีนะครับเปิดนี่เสียง smooth เลยนะครับไม่ดังแต่ลมเนี่ย นะฮะลมนี่ลม flow อากาศนี่ยังดีมากนะครับสวิตช์ เปิดปิดข้างหน้าเนี่ยนะครับอังกฤษยังดีหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ เป็น นะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ นะครับ test กำลังนะครับ นะฮะ test กำลัง test วัตต์นะครับ นะจะไม่โหลดนะฮะ ช่วงที่ test ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนตกนะฮะ ก็เลยไม่เป็นไรนะครับเรารู้ ที่แน่นอนแล้วว่าเป็นไงนะครับมั่นใจได้นะครับ นะ capa 16 ลูกอัดไปเลยไม่ต้องกลัวระเบิด <laughs> นะครับ นะครับหม้อลูกนี้นะครับทั้งไฟสูงกระแสสูงนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ นะมันแน่นอนนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้คงไม่ได้ถ่ายรีวิวเสียงนะครับเพราะว่า มันมืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับชอบคลาส D นะครับหม้อแปลงแนวโหดๆแบบนี้นะครับแล้วก็เครื่องแบบนี้นะครับก็ราคาหมื่นปลายๆนะครับเพราะว่า ราคาหม้อแปลงตอนนี้ราคาหม้อแปลงขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไหล่นะครับคลาส D ตัวนี้ก็นะครับอะไหล่นี่เกรด A นะครับอะไหล่ใหม่นะครับเกรด A ทุกชิ้นนะครับ ก็ราคาสูงนิดนึงแต่เรื่องความทนทานนะครับความอึดถึกบึกบึนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็ใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับก็จะมี LINE Hatsakorn 35แล้วก็จะมี LINE สำรองนะครับ LINE สำรองตอนนี้แทบเป็น LINE หลักไปแล้วนะครับ 0655639625 อันนี้เป็น ID LINE เลยนะ พิมพ์เบอร์โทร 0655639625 ตรงนี้ช่องค้นหา ID LINE นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรส่วนตัวผมก็ 0655491425 นะครับช่างหัดแล้วก็จะมีลิ้งเฟสบุ๊กนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ใครสนใจยังไงก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับเดี๋ยวก็จะมีนะครับเป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะครับใครที่ชอบ18นิ้วข้างละ2ดอกนะครับ ข้างละ 2-3 ดอกนะครับก็จะมีรุ่นเล็กกว่านี้นะครับก็จะมาราคาอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับนะฮะรุ่น อาจจะตีไว้ 3,800 นะครับเดี๋ยว นะฮะ เดี๋ยวทำเสร็จนะครับจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทำแต่ละรุ่นเนี่ยมันต้อง set ต้อง mark นะครับแล้วก็ต้องนะครับวิเคราะห์นะครับวิจัยนะครับนะฮะพอจะเสร็จแต่ละรุ่นนะครับก็นะฮะลูกค้าโทรมาหลายหลายท่านมากนะครับ ว่าจะสั่งนะฮะอย่าเพิ่งสั่งนะครับก็เดี๋ยวขอวิเคราะห์วิจัยนิดนึงแต่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัว 5,000 ตัวนี้นะครับ ตัวคลาส D-TURBO 5,000 ตัวนี้นะฮะพร้อมนะฮะที่จะนะครับ บริการลูกค้าแล้ว ใครที่สนใจชอบสั่งนะครับได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะโอเค ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ